เอาเลย
สวัสดีครับคุณแซมพอดี
สวัสดีครับคุณไตรภูมิรู้ทันคน
อ่า ก็เช่นเคยเราก็มาทำคลิป คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สองร้อยสอง นะ อ่าก็เอาเอาคนรูปหล่อมาไว้เบื้องหลัง นะ
อืม
เพราะคนรูปหล่อนี่รู้สึก จะห้าวเกิน <laughs> พอห้าวแล้วเขาก็จะกัดทุกรูปแบบ นะ ซึ่งเขาก็ มีคนทักท้วงเยอะแยะเขาบอกว่าพิงหลังประชาชน หรือเปล่า ให้มาปกป้องหรือเปล่า คิดกลับกัน ผมมีหน้าที่ขอบคุณและปกป้องยี่สิบห้าล้านเสียง นี่เขาสับสนในความคิดหรือเปล่าเนี่ย เขาคิดว่าไอ้นี่นะเขาคิดว่าไอ้แปด <laughs> แปดพรรคการเมืองที่ลง เอ็ม โอ ยู เนี่ย มันเป็นพูดง่ายๆทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยเป็นอะไรพวกเนี้ยที่มาเนี่ยมันเป็นลูกกะเละไง คือเป็นลูกกะเละของพรรคก้าวไกลหมดเลยนะเขาเขาคิดอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
แค่คิดนี่ก็ยังสับสนกับชีวิตแล้วนะ ผมดูดูแล้วสับสนกับชีวิตเลย ไอ้ตัวเองเนี่ยมันได้มาสิบสี่ล้านเสียงมันก็ต้องพูดแค่ ของตัวเองมันต้องถ่อมตนนะ มันต้องถ่อมตนไอ้กรณีอย่างเงี้ยคือเราจะขอความเห็นใจจากสว นะ แล้วก็เห็นใจความเห็นใจจากอาจจะอาจจะเป็นสสฝ่ายตรงข้ามอ่ะ หรือเป็นรัฐบาลเก่าแล้วคุณแซมว่าไง
อ้าว ก็แน่นอนอ่ะมันการ อย่างนี้มันมัน มันยากนะมันยาก มันยาก
คือการคิด
ที่เขาจะเห็นใจ
การคิด การคิดเนี่ยมันกลับหัวกลับหางกันหมดนะ กลับหัวกลับหางกันหมดเลยแล้วเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ย มันมันเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วอะ ความคิดนะ แล้ววันนี้ก็ไป ไปขอบคุณ คนชาวไอ้ปทุมธานีแล้วผมบอกไม่เดินสายทำไม การเดินสายลักษณะเนี้ยมัน ผมว่ามันน่าเกลียดนะ วุฒิภาวะของการเป็นผู้นำนี่ไม่มีเลยนะ แล้วยิ่งมาการแสดงไอ้ลักษณะเนี้ย ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเขาดูออกเขาไม่ไม่เขาไม่ให้ขึ้นมาเป็นใหญ่หรอกคืนเป็นใหญ่แล้วเรียบร้อยเลยนะบ้านเมืองเนี่ยเละเป็นโจ๊กเลย แล้วตอนเนี้ยก็พยายามซ่องสุมนะ คือวันที่สิบสามก็พยายาม เอากลุ่มจัดกลุ่มเพื่อจะไปไปปลุกม็อบแล้วไง
อืม
เพื่อที่ไปสร้างม็อบกดดัน เพราะว่ารัฐสภาจะมีการเปิดประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ มีอยู่ทั้งหมดสิบสองกลุ่ม แล้วสิบสองกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่มัน ประเภทว่าเขาจัดตั้งกันขึ้นมาทั้งนั้นไง มันจะมีกลุ่มสารพัดกลุ่มเลยกลุ่มทะลุวังยังมีเลย ผมบอกว่าไอ้นี่มันแค่แค่ชื่อกลุ่มมันก็น่าเกลียดแล้ว พวกกลุ่มธรรมศาสตร์กลุ่มอะไรพวกเนี้ยคือ ถามความคิดเห็นจาก พูดง่ายๆชาวบ้านชาวช่องที่เขามาเลือกหรือเปล่าในสิบสี่ล้านเสียงเนี่ย
อืม
เขาต้องการให้ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือไปแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่า เราก็พูดย้ำอยู่ตลอด สิ่งที่ประชาชนเขาต้องการคือเขาต้องการ ให้มาแก้ไขปัญหาวิกฤตเรื่องของปากท้อง ใช่ไหมเรื่องของปากท้อง เรื่องของเศรษฐกิจเขาดูตรงนี้นะ แต่การได้มาตรงนี้มันมันได้มาโดยการโจมตีสถาบันเบื้องสูง มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าไม่โจมตีสถาบันเบื้องสูงเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่จะนั่นเพราะไม่มีฝีมือไง เพราะไม่มีผลงาน ผลงานไม่มีในเมื่อผลงานไม่มีก็ ก็เรียกไปโจมตี นะไปโจมตีสถาบันเบื้องสูง ซึ่งจริงๆเนี่ย ไม่น่าจะก็เรียกไม่น่าจะคิดแบบนี้นะ พอเขาคิดไปอย่างนี้นะผมก็บอกว่าโอ้ยนี่มันมันแบบคนคิดสั้นละ
อืม
แล้วพอเวลาจะเดินหน้าเนี่ยมันเดินไปไม่ได้ แล้วยิ่งมาเชื่อไอ้คนที่อยู่ในต่างประเทศน่ะ อยู่ฝรั่งเศสมั่งอยู่ญี่ปุ่นมั่งมา โอ้มันเหมือนว่า กลุยเส้นทาง แล้วก็ยุ อ่าให้จัดตั้งขบวนการเพื่อล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ย ผมเห็นแล้วนี่มันมันไม่เข้าท่านะ แทนที่จะใช้สติปัญญา ความคิดความอ่าน พัฒนาจากฐานเดิม ฐานรากเดิมที่บ้านเรานี่จริงๆเศรษฐกิจเนี่ย มันน่าจะเขาเรียกเบ่งบานได้แล้ว แต่ไม่เบ่งบานเพราะว่าการเมืองของเราเนี่ยมันอ่อนแอ
ใช่ <coughs>
แล้วกฎหมายบ้านเราเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เด็ดขาดนะ คือกฎหมายบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของการอารมณ์อร่วย นะ ไอ้สิ่งตรงเนี้ย ก็กลัวชาวบ้านชาวช่องว่าเด็ดขาดมากมันก็จะกลายเป็นเผด็จการ แต่พอที่สุด ไอ้เด็กรุ่นใหม่ พอมามันก็มาในรูปแบบ ไม่ต่างกับเผด็จการคือจะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ แต่ไม่ได้มองความคิดของผู้ใหญ่ ที่เขาปูพื้นฐานและรากฐานเอาไว้ ใช่ไหมต้องพัฒนาเศรษฐกิจไปด้วยกัน เพื่อไทยนะจริงๆนะ ในในทีมงานของเพื่อไทยเนี่ยก็มีเขาเรียกว่า บุคลากรที่มีฝีมือ ในการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยก็ได้ดีพอสมควรผม ผมดูแล้วจะดีกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย หลายช่วงตัวเลยนะ
อืม
แล้วยิ่งมาได้คุณทักษิณเนี่ยมา พัฒนาในโครงสร้างของการเงินการทอง นะการ trading การกระตุ้นให้เกิดระบบ investment ในระบบโครงสร้างของการลงทุนในประเทศไทย ผมว่ามันมันมันสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้เร็วนะ แล้วทักษิณเนี่ยเขามีเขามีเขาเรียกว่า คือเขามีบทเรียนแล้วไง การต่อสู้ตรงนี้เขามีบทเรียนแล้ว นะเพราะบทเรียนของเขาเนี่ยมันมันมันก็เป็นความเจ็บปวดที่เขาเองเขาก็เข้าใจแล้ว เขาเข้าใจแล้วว่าไอ้การที่คิดอะไรที่มันเกินเลยไปอ่ะ แทนที่จะคิดเพื่อที่จะก็เรียกว่า พัฒนา จุดร่วม และจุดรวมของความศรัทธา เพราะของเราเนี่ยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ถือว่าเป็นแกนหลัก แล้วเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตา นะ บ้านเราเนี่ยไม่มีประเภทว่าไม่ไม่ไม่ได้มี พลังงานอย่างตะวันออกกลางเนี่ย แต่ก็สามารถที่จะทำให้แผ่นดินไทยเนี่ย ก้าวหน้าไปเยอะ แล้วก็มีการวิวัฒนาการเรื่องของ ก็เรียก ก็เรียกทรัพยากรธรรมชาติ ได้หลากหลาย ไอ้สิ่งตรงเนี้ยผมถึงได้บอกว่าการ ที่คนเราเนี่ยมันจะร่วมมือกัน นะเพื่อเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่ก้าวข้ามผู้ใหญ่ ในลักษณะนี้การก้าวข้ามผู้ใหญ่เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องบาดหมาง แล้วการที่ตัวเองเนี่ยจะเกิดจะเจออุปสรรค ไอ้เนี่ยอุปสรรคจะเจออีกเยอะแยะนะไม่ใช่เจอน้อยๆนะ แล้วยิ่งในกรณีที่วันที่สิบสามเนี่ย ถ้าสวเขาเขาไม่ได้เทนะคือเขาไม่ไม่ไม่ ไม่ยกมือให้เลยเนี่ย นะ แล้ว ก็คงมีเต็มที่นะ ผมผมดูแล้วมันมันไม่เกินในสิบบวกลบอะนะ เหมือนที่เราคุยกันไว้อะใช่ไม่ใช่ไหม สิบบวกลบเนี่ย
อ่า
ไอ้ที่จะมายกมือให้กับ
อืม
ก้าวไกลเนี่ย แต่คือนอกนั้นเขาก็สับขาหลอกทั้งนั้นอ่ะ เขาไม่มีไง คือเขาเขาเขาไม่ไม่ไม่คิดที่จะมาสนับสนุนเด็กที่พูดง่ายๆว่า ไอ้นี่คือการใช้หลักการการวางแผนเลยนะ ไอ้นี่วางแผนเลย เขาเรียกว่าจัดกลุ่มจัดก้อนจัดเขาเรียกว่า มันเหมือนที่จะสร้างความปั่นป่วนให้กับ พูดง่ายๆว่า ให้กับรัฐบาลเลย ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย รัฐบาลเป็นรัฐบาลรักษาการ แต่อย่าลืมว่าไอ้นี่คือสร้างความปั่นป่วนให้กับประเทศชาติเลยนะ
อืม
กับประเทศชาติเลย พอสร้างความปั่นป่วนเนี่ย มันแน่นอนว่าไอ้ไอ้ผลกระทบ ของระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันย่อม เขาเรียกว่ามันมันเป็นวงกว้าง แล้วมันก็จะทำให้ คนที่จะคิดมาลงทุนในบ้านเราเนี่ย เขาก็คิดแล้วว่ามันไม่ไหว เรายิ่งยิ่งได้เด็กๆมาบริหารจัดการเนี่ย มันเท่ากับว่ากฎหมายเนี่ยมันจะไม่ ไม่เป็นกฎหมายละ ก็เท่าว่ากฎหมายเนี่ยมันก็จะต้องไปเอื้ออำนวยกับไอ้คนที่เคย สนับสนุนตัวเองเนี่ย ที่สุดแล้วมันก็เหมือนเอาเด็กเนี่ยมาเล่นขายของ นะ มาเล่นขายของในระบบ ก็เรียกกันในในแผ่นดินไทยเนี่ย มันก็เละเป็นโจ๊กสิ ไอ้สิ่งตรงเนี้ย มันดูดูแล้ว ผมดูแล้ววันที่สิบสามเนี่ยถ้ามัน ไม่ผ่านจากการที่จะ มีคนโหวตเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเนี่ย แน่นอนว่า ไอ้การที่เขาจะเขาเรียกเล่น ก็เรียกกันเล่นวิชามาร เด็กพวกนี้มันมีมันมีไอ้นี่มันมีแนวทางเล่นวิชามารนะ ไปว่าเขามันก็จะเล่นวิชามารโดยการก่อม็อบ ไอ้นี่เขาเรียกการก่อม็อบ แล้วเขาก็คงมีเขาเรียกมีการ สุ่ม ข้อมูลแล้วว่าคงจะมีเขาถึงเตรียมกำลังเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้มีการก่อม็อบ ในวันที่สิบสาม แล้วก็ก็เตรียมกำลังเอาไว้แล้วเพราะเขาก็ แน่นอนว่าเขาก็จะต้องมีอะไรที่เขาลึกๆซึ้งๆนะ ที่สามารถที่จะเข้าไป เขาเรียกสำรวจว่าโอ้กลุ่มนี้ก้อนนี้มันกำลังคิดแผนวางแผนยังไง เพราะแน่นอนว่าไอ้การที่วางแผนเพื่อให้เกิดความวุ่นวาย โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไรรู้ว่ามันเป็นเมืองหลวง นะแล้วมันวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะลงเอยแบบไหน ใช่ไหม มันจะลงเอยแบบไหนแล้วในเมื่อความวุ่นวายมันมัน ถ้าเกิดมันมีโรคแทรกซ้อนขึ้นมา ใช่ไหม คุณแซมคิดดูถ้ามันเกิดมีโรคแทรกซ้อนขึ้นมา ไอ้สิ่งตรงเนี้ย แน่นอนว่าโอกาสที่ จะทำให้ทหารเนี่ยเข้ามาปฏิวัติก็มีโอกาสสูง ใช่ไหมมันก็มีโอกาสสูงถ้าถ้าเขาเรียกว่าถ้ายังไม่ลดลาวาศอก นะแล้วกรณีอย่างเงี้ยดูดูแล้วเนี่ย ผมดูแล้ววันที่สิบสามเนี่ยถ้ามันไม่ผ่าน ถ้าทิมพิธาไม่ผ่าน การโหวต แน่นอนว่าคงจะโดนเล่นงานทั้งเรื่องการถือครองหุ้น ไอทีวี อะไรพวกเนี้ยแล้วมันมันมีอีกหลายเรื่องนะ มันมีอีกหลายเรื่องแล้วโดยเฉพาะพรรค พรรคร่วมที่ลง เอ็ม โอ ยู กันไว้เนี่ย แน่นอนมันก็จะมีผลด้วยเพราะว่าในกรณีที่ ตอนนี้สวเสรีมันก็ออกมาพูดแล้ว เสรีสุวรรณมณฑาอะไรพวกเนี้ย มันก็ออกมาพูดแล้วว่าไอ้พรรคร่วมเนี่ย จริงๆเนี่ย ไอ้การที่ ก็เรียกมาสนับสนุนให้กับพรรคก้าวไกลเนี่ย มันก็จะทำให้เกิด เขาเรียกอาจจะมีผลกระทบ แต่ไม่ถึงกับ ที่เขาพูดว่าจะต้องมีการยุบปุ้งยุบพรรคไม่มีหรอก คงไม่มีแต่ในกรณีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นข้อเสีย มันเป็นข้อเสีย เพราะว่า มาสนับสนุนพรรคก้าวไกลทั้งๆที่ก้าวไกลเนี่ย มันมีตำหนิ ตำหนิคือความไม่สมบูรณ์ของ ก็เรียกว่าอย่างถ้าเกิดเขาเอาเรื่องแล้วมันมีแง่มุมเรื่องการถือครองหุ้นสื่อ แล้วถ้ามันมีเรื่องของตรงนี้เรื่องของการ ก็เรียกไปกระทบกระเทือนกับสถาบันเบื้องสูง เพื่อก็เรียกปรับปรุงแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสอง ไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันยิ่งเลวร้ายนะ เลวร้ายหนักข้อไปเลย ดีไม่ดีเนี่ยผมว่า อาจจะมีการก็เรียกอะมีการเททิ้งอะ พรรคเพื่อไทยอาจจะเททิ้งก็ได้นะ ถ้ามีการเตือนกันอย่างนี้เขาอาจจะเทเขาอาจจะไม่ยกมือให้ก็ได้ นะ อย่าลืมว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ยกมือให้มันก็จบ มันจบแล้ว มันแน่นอนแล้วเพราะว่าจริงๆนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ เขาก็มีสนิมในใจในกรณีที่ ในเมื่อมันมาหักกัน ก็เรียกมาหักหน้าเด็กรุ่นนี้มาหักหน้าเพราะมันมันทำเกินเลยไง มันทำเกินเลย ทั้งเรื่อง ทุกเรื่องอ่ะ คือมันหักกันทุกเรื่องใช่ไหม ทั้งเรื่องผลกระทบทุกอย่าง ขนาดพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะไม่ข้องแวะและเกี่ยวข้องกับมหนึ่งหนึ่งสองแต่อันนี่มันไปเกี่ยวข้องกับมหนึ่งหนึ่งสอง แล้วบอกว่าไอ้การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสองเป็นการรักษาสถาบัน ผมบอกไม่ใช่รักษาสถาบันหรอก มันจะทุบและทำลายสถาบันเบื้องสูงมากกว่า เพราะถ้ามันได้ มันก็ย่อมก้าวต่อไปก้าวจนพูดง่ายๆเท่ากับว่าไอ้เด็กรุ่นนี้มันจะมาเหยียบย่ำ เพราะเป็นความเข้าใจผิดหลายๆเรื่องน่ะ จริงๆผมกำลังเรียบเรียงเรื่องที่ เป็นความเข้าใจผิดเรื่องก็เรียกเรื่องตั้งแต่สมัยปรีดีพนมยงค์มาเนี่ย เพราะปรีดีพนมยงค์เนี่ยเป็นบุรุษที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าความเข้าใจผิดเนี่ยเยอะแยะ แล้วจนตัวตายก็ยังเข้าใจผิด เข้าใจผิดเยอะแยะ แล้วไม่มีใครมาถอดไอ้สิ่งตรงเนี้ยว่าทำไมปรีดี ถึงเป็นคนนำเพศภัยพิบัติมาสู่ ไอ้นี่แหละมาสู่แผ่นดินไทยจนถึงณปัจจุบันเนี่ย ไม่มีใครมาวิเคราะห์เรื่องตรงนี้แล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วย แต่ผมกำลังเรียบเรียงผมก็เลย ยังไม่ได้นำเสนอแต่ก็จะพยายามนำเสนอให้ได้ ทันในเดือนนี้เพราะผมถือว่าเดือนนี้เป็นเดือน เป็นเดือนที่ดีนะ เป็นเดือนที่ดี นะ สิ่งตรงเนี้ย ผมก็จะต้องเขาเรียกว่าถอดรหัสไอ้เรื่องเนี้ยว่าไอ้ที่ชื่นชอบชื่นชมปรีดีพนมยงค์เนี่ย แล้วจนนำมาถึงถึงเรื่องของ การที่ไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยจะทำลายสถาบัน นะมันคือเกี่ยวโยงมากับเรื่องของปรีดีพนมยงค์โดยตรงเลย ซึ่งผมจะมาแก้ผ้า ปรีดีพนมยงค์เลยว่าทำไม ทำไมตัวเขาเองเนี่ยตัวเขาเองคือตัวปัญหาแต่เขาไม่เข้าใจปัญหามันก็เหมือนตัวไอ้ทิมพิธาณปัจจุบันเนี่ย ตัวมันคือตัวปัญหาแต่ไม่เข้าใจปัญหา ใช่ไหมมันก็ถึงลากเอาอะไรรู้ว่าลากเอาปรีดีมาเป็นก็เรียก the hero แล้วทุกคนไม่ไม่สังเกตผมไม่เข้าใจว่า คนเก่งคนมีความรู้คนมีตรรกะทางความคิดแต่ทำไมมันไม่มีคนเข้าใจเรื่องตรงนี้ไง นะ ไม่มีใครเข้าใจในเรื่องตรงนี้ ซึ่งมีผมอยู่คนเดียวแหละผมเนี่ยกล้าที่จะจับปรีดีมาแก้ผ้าเพราะถึงแม้จะตายไปแล้วนะแต่ไม่มี คุณอะไรกับแผ่นดินนี้มากมายเลย ทำให้แผ่นดินนี้ลำบากลำบนด้วยซ้ำไป นะ สิ่งตรงนี้ไง มันไม่มีใครมาพูดแล้วไม่มีใครวิเคราะห์ ซึ่งคุณแซมเชื่อหรือเปล่าในสิ่งพวกนี้ ผมจะต้องนำเสนอให้ได้ใช่ไหม แล้วคุณแซมก็จะเข้าใจอะไรได้ลึกๆซึ้งๆ ถึงได้มาชวนพูดชวนคุยไงว่าเด็กรุ่นเนี้ยมันก้าวร้าว แล้วมันคิดอะไรมันก็พยายามจะหักด้ามพร้าด้วยเข่าทั้งนั้น นะแล้วก็เชื่อบางช่างยุ บางช่างยุที่อยู่ในอยู่ในต่างประเทศนะอยู่ในฝรั่งเศส นะอยู่ในอเมริกามั่งแล้วก็อยู่ใน ก็เรียกอะไรอยู่ในยุโรปบ้างบางที่ นะแล้วก็อยู่ในญี่ปุ่นพวกนี้ พวกนี้ถ้ามันดีจริงทำไมมันต้องระเหตุไปอ่ะ ต้องระเหตุไปอยู่ในต่างประเทศทำไมต้องไม่ทำไมต้องลี้ภัย ทำไมไม่ใช้สติปัญญาของตัวเองเนี่ยทำให้ แผ่นดินเนี่ย ก็เรียกว่าสุขสกราวแล้วก็สามารถก็เรียกพลิกฟื้นด้านเศรษฐกิจให้ดี ไม่ใช่จะมีแต่สตาร์ทอัพสตาร์ทอัพอย่างเดียว เริ่มต้นเริ่มต้นแล้วมันจะเริ่มต้นได้ยังไงมันเริ่มต้นเริ่มทีไรก็ พังทีไร เริ่มทีไรก็พังทำไมไม่ก็เรียกมันต้อง start grow ใช่ไหม มันต้อง ปลูกในสิ่งที่ดีจนได้ก็เรียกผล ผลที่งอกงามแล้วก็จะทำให้แผ่นดินไทยเนี่ยเป็นแผ่นดินที่ เขาเรียกว่าน่าลงทุนและ เกิดเขาเรียกเกิดปฏิกิริยาทำให้ ทุกชนชาติบนโลกใบนี้เขาอยากที่จะมาท่องเที่ยว แล้วมาสัมผัสความ มหัศจรรย์ของแผ่นดินนี้ มันมีความมหัศจรรย์ที่มันมันซ่อนลึกนะ ในความมหัศจรรย์เนี่ยมันสอด สอดคล้องและ ลึกซึ้งในระบบ ก็เรียก ธรรมเนียมปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างแต่คนไม่เข้าใจ คนไม่เข้าใจธรรมเนียมปฏิบัติบางทีมองประเพณีปฏิบัติว่าเป็นสิ่งล้าสมัย แต่ไม่ได้ดูรายละเอียดให้มันลึกๆเข้าไปแล้วมันเป็นเรื่องของ โครงสร้างของ gravity เป็นโครงสร้างของ quantum management เป็นโครงสร้างที่นวัตกรรม ที่มันสามารถวิวัฒนาการเหนือกว่า เอ ไอ ซะด้วยนี่ ไอ้สิ่งตรงนี้มันไม่มีคนคิด ในเมื่อคนไม่มีคนคิดมันก็มอง เขาเรียกมองโบราณสถานมองบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็เรียกมองแล้วไม่ลึกซึ้งพอ และไม่เข้าใจพอ เลยมองเป็นเรื่องเขาเรียกเลยเรื่องเชย แล้วก็เรื่องเสลอ แล้วก็เรื่องโบราณ นี่ไงคือสิ่งพวกเนี้ยเด็กรุ่นใหม่มันถึงดูถูกไง มันถึงดูถูกประเพณีปฏิบัติ ที่สืบทอดต่อๆกันมาเนี่ย คุณแซมมีความคิดตรงนี้ไหม
อืมใช่ใช่ใช่ตรงนี้สำคัญนะ ตรงนี้สำคัญมากอืม ที่คนเราไม่ได้คิดตรงนี้มันมันจะไปอะไรก็ไม่รู้ เออไปไปคิด
คือมันคิดไม่ออก
แย้งสิ่งที่เป็นอยู่
คนเราเนี่ยแค่แค่ไอ้ลายกนกปูนปั้นหรืออะไรพวกเนี้ย คุณแซมรายละเอียดเนี่ยมันฝากลึกลุ่มลึกไปเรื่องของ
นี่ความ
ระบบอะไรเลยความละเอียดอ่อนของอารมณ์ความละเอียดอ่อนของ
ความเป็นไทยตรงนี้สำคัญอืมสิ่งเป็นไทยทั้งหลายเนี่ย
ของคลื่นของหลักการที่มันเป็นแมชการคำนวณการอะไรพวกนี้มันอยู่ในสารระบบตรงนี้ทั้งนั้นเลย มันอยู่ในตรงนี้ทั้งนั้นเลยมันมันแต่ไม่มีใครมาถอดรหัสในเรื่องพวกนี้ไง
อืม
ผมถึงมาเตือนสติแต่เตือนแล้วมันมันมันสายไปแล้วนะ ตอนนี้มันสายไปแล้วสำหรับ ทีมพิธา ผมบอกได้เลย มาถึงจุดจุดนี้คือเขากำลังไอ้นี่กันนะเขาก็สกัด เขาสกัดอยู่แล้วเขาเขาไม่ให้เกิดอยู่แล้วถ้าเด็กคนนี้เกิดขึ้นมาคือมันโตไว ไอ้ลักษณะโตไวเนี่ยเขาเรียกเป็นมะม่วงอะไรแล้ววะ ไอ้มะม่วงบ่มแก๊ส หรือทุเรียนบ่มแก๊ส
แค่ อืม
คือมันยังไม่สุกก็พยายามทำให้มันสุก แต่พอที่สุดมันมันสุกไม่ได้มันก็เน่า เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันมัน เขาเรียกมันจันบ่มอ่ะคือพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะมาหลอกลวง แล้วก็เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย ได้ขึ้นไปสู่วอช่อฟ้า ไอ้สิ่งตรงนี้มันคือเขาเรียกว่าหลอกเด็ก เอาเด็กเป็นเครื่องมือใช่ไหมเด็กไม่เข้าใจอะไรเด็กวัยใสเด็กอะไรพวกนี้ก็
อืม
เอาเด็กเนี่ย ก็เรียกมาเป็นบันไดเพื่อไต่เต้าตัวเองเนี่ยให้เป็นใหญ่ เด็กต้องมาโดนคดี ต้องไปนอนคุกนอนตารางอะไรพวกนี้ผมบอกได้เลยเนี่ยแหละคือความอเนจอนาถที่พวกนี้มันคิดว่ามันเนี่ยเก่งแล้ว แต่มันไม่เก่ง มันไม่เก่งจริงไง ผมเนี่ยก็ทำคลิปเตือนมาเยอะแล้วนะ เตือนมาตั้งหลากหลายถ้าเขาเนี่ย ได้มาฟังได้มาทำความเข้าใจแต่ผมว่าเขาคงคงนั่นเขาเขาคิดว่าไร้สาระนะ เขาคิดว่าไร้สาระนะคือบอกเอ้ยมึงไม่ต้องเอามาให้กูดูหรอกกูรู้แล้วไอ้พวกนี้ไอ้คนแก่พูดเรื่อยเปื่อยไม่เข้าใจอะไร มันไร้สาระนะ ผมเข้าใจนะผมดูตรงนี้ดูแป๊บเดียวก็ออกแล้วว่าสีหน้าสีตาคำพูดคำจา ของทีมพิธาตอนนี้มันไม่ใช่ผู้นำ มันกลายเป็นนักปลุกระดมนะ คุณแซมมีความรู้สึกว่ามันเป็นนักปลุกระดมนะ ไอ้นี่คือปลุกระดมให้ให้ให้
ใช่ใช่
ให้สังคมเนี่ยเกิดความแปลกแยกนะไม่ใช่ผู้นำนะ ผู้นำเขาจะนิ่งนะ ผู้นำที่ดีเขาจะนิ่งเขาไม่มาสร้างความแปลกแยกในสังคมไอ้นี่ผมเห็นแล้วโอ้โหมันเป็นนักปลุกระดมนี่ว่ะยิ่งมาณปัจจุบันเนี่ย มาฟังคำพูดคำจาโอ้ยนี่มันมันเขาเรียกไอ้พวก ไอ้พวกเหล่าขุนศึกทั้งหลายแหล่ที่พยายามปลุกระดมให้เกิด ความแปลกแยกแล้วก็แตก แตกแยกในสังคมในประเทศเลย แล้วยิ่งไปเชื่อไอ้พวกบางช่างยุทั้งหลายแหล่ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้มา เขาเรียกมันไม่ได้มามาสู้กับ กับคุณนี่ คุณมันก็โง่ดักดานในลักษณะเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเชื่อพวกนี้ พอเชื่อไปเชื่อมาไอ้ที่คุณได้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าคุณน่ะไปโจมตีทหารเกี่ยวกับเรื่องทหารเกณฑ์เนี่ย ไอ้ที่ได้คะแนนเสียงมาเนี่ยคือเรื่องของทหารเกณฑ์ แต่มันดันเขาเรียกลื่นไหลไป พยายามไปปรับปรุงเปลี่ยนไขมมหนึ่งหนึ่งสองเข้าไง พอได้คืบจะเอาศอกไอ้เนี่ยชัดเจนเลย ใช่ไหมเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคนเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาไม่อยาก เป็นทหารเนี่ยเยอะแล้วเขาก็ไม่อยากจะเกณฑ์ทหารไอ้เนี่ยมันถูกใจ มันถูกใจคนทั่วไปหรือคุณแซมว่าใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันถูกใจ
อ่านั่นก็ส่วนหนึ่งอืม
ไม่ใช่ส่วนหนึ่งแล้วส่วนสำคัญเลยส่วนสำคัญเลยที่มันไปถูกใจกับชาวบ้านครับเพราะชาวบ้านเนี่ยบางทีเนี่ยเขามีลูก
อืม
เป็นลูกชายอยู่คนเดียวเนี่ยแต่มีก็เรียกว่าก็อยากจะพึ่งพาอาศัยลูกเนี่ย ลูกจะได้ใช้แรงงานทำมาหากินมันหมดโอกาสเนี่ย พอต้องไปเกณฑ์ทหารเขาก็เรียบร้อยไอ้นี่มันไป เขาเรียกว่าถูกใจชาวบ้าน ไอ้นี่แหละจุดสำคัญที่มันไปถูกใจชาวบ้านชาวบ้านถึงชอบไงแล้วก็ไปถามเด็กๆไอ้เด็กสี่ขวบห้าขวบว่าอยากเป็นทหารไหมเด็กมันก็ มันเห็นสภาพ ไอ้การที่เป็นทหารพวกนี้เด็กมันก็พูดมาภาษาเด็กมันก็บอกมันไม่ไม่อยากเป็น เขาก็เอาภาพพวกนี้ไปอะไรรู้ว่าไปโปรโมตตัวเองไง เพื่อที่จะไปแก้เพื่อไม่ให้มีการเกณฑ์ทหาร จะให้มีทหารอาชีพอะไรพวกนี้แต่พอได้เรื่องทหารนี่มันไปเรื่องอะไรรู้ว่า มันผ่านไปเรื่องของการ ปรับปรุงแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสอง นี่มันไปสร้างฟาร์มเขาเรียกมันเหมือนพยายามไปแซะ สถาบันเบื้องสูงเลย มีใคร ทักษิณเขายังไม่ทำเลย ทักษิณยังไม่ทำเลยเพราะทักษิณเนี่ย เขาเรียกว่ามันมันไอ้นี่แล้วไง บทเรียนสอนแล้วไงก็เรียกบทเรียนมันสอนใจแล้วว่าโอ้กูเข้าใจผิด ใช่ไหม กูก็คิดว่านั่นแต่จริงๆเนี่ยถ้ากูเข้ากับไอ้ทุนผูกขาดได้อะไรได้มันก็จบ เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อทำนุบำรุงแผ่นดิน ให้ดีขึ้นก็โอเค ไอ้สิ่งตรงเนี้ย ทักษิณเนี่ยหมดเงินเยอะนะจากกรณีที่ก็เรียกพยายามก็เรียกว่าคิดว่าผู้มีบารมีเหนือรัฐธรรมนูญนะสนับสนุนให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจนล้ม ทักษิณจาก นายก จนต้องไล่เหตุ ไปอยู่ที่ดูไบเนี่ยไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นความคิดในลักษณะตรงเนี้ยแล้วก็พยายาม ปลุกคนเสื้อแดงมาต่อต้านแล้วก็ต่อสู้ กับสถาบันเบื้องสูง แต่พอที่สุด พอได้ ก็ได้ได้บทเรียนตรงนี้พอมาเข้าใจว่าโอ้มันไม่ใช่ พอมันไม่ใช่ก็คือไอ้สิ่งตรงเนี้ย ความสวยงามความประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาของ คำว่าสถาบันเบื้องสูงโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เพราะว่าเป็นศูนย์รวมของความศรัทธา ความศรัทธาก็คือการตลาด ทำตรงนี้ให้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างประเทศไทยนะมันฟื้นตัวง่ายนะ คุณแซม ฟื้นตัวง่ายนะไม่ใช่ว่าคนเราจะต้องมาดูหนี้สินครัวเรือนว่ากูอูใช้กี่ปีเป็นร้อยปีกว่าจะประเทศไทยจะหลุดพ้นโอ้ยนี่ก็เรื่องคิดไม่เป็นนะ ผมบอกได้ไอ้การที่จะทำให้ประเทศไทยนะหลุดพ้นหนี้เนี่ยผมบอกได้เลย มันแค่ปีเดียวเบอร์ไม่ถึงปีด้วยซ้ำไปเพราะว่าการทำผลกำไรการประเมินผลมันอยู่ที่ระบบสต็อกนะระบบสต็อกแล้วทำให้เกิดสโตกได้ยังไงทำให้พีคได้ยังไง ผลกำไรมันทำมันเกิดได้ทุกวินาทีนะแล้วมันสามารถที่จะทำให้ประเทศไทยนำฟูฟ่อง การมีหนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องความบกพร่องนะ การเป็นหนี้ถือว่าเป็นเครดิต แล้วสามารถที่จะฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีได้ด้วย ก็โอเคขอจบคลิปที่สองร้อยสองเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อ โอเคครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีสวัสดีครับ